แบงค์ไง
ฟันกูเหลืองพวกมึงเคืองกูเลยเหรอ
ก็ใช่ไงถ้าเราพูดอะไรไปโอเคอันนั้นคือใช่
ใช่
ที่เขายิ้มอ่ะ
ที่เขาเบะปาก เห็นที่เขาเบะปาก
มึงมานั่งจับผิด
จับผิดแล้วไอ้นี่ป้าจับผิดแล้ว
เอาพี่อ่านอยู่ไหนน่ะใครตายอ่ะ
ไม่มีใครตายนะ
คนอื่น เนี่ยเดี๋ยวฝ้ายดูใน stream
No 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 No
บอทเฮ้ยแล้วเขาเห็นได้ไง
ขอบคุณครับ
บอทยิงบอท
ไม่มีอะไร
ไม่มีเหี้ยอะไร
เหลือกี่คน
แบงค์บอทข้างหลังแบงค์
โอเค
ตามพี่มา
เป็ดกูแน่
Nope. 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 No. Nope. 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 No. Nope. Nope. No. Nope. Nope.
เก็บได้
Nope. No. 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 No.
อย่าไปทำอีแก
Wow.
ไม่ตามพี่เขาแล้วได้ไหม
ไม่ต้องตาม
ไม่ได้
ไปก็ไม่ได้อะไร
ตามพี่มา
พี่เขาชอบอยู่ข้างหน้าพี่ออกไปได้ปะพี่ออกไปข้างหลังได้ไหมอ่ะ
ไม่
ผมเข้านะ
พี่เขาอยู่ข้างหลังจริง
เฮ้ยมีรถด้านขวา
Marked a location.
โอ้โห ไม่เห็นเลย อ้าวอุ้ยอุตส่าห์ปาไป
แตก
เออยิงตั้งนานนี่มีแต่ไหนไม่สู้กันสิ
แตกสอง
Run. อุ้ยตกใจ
ด้านบนมีตัวเพื่อนอะไรขึ้นไม่ได้
ข้างหลังน่ากลัว
Nope. No. No. Nope.
มันน่าจะเบียดแต่ก่อนเบียดน่าจะบวชไม่บวชก่อนเบียด มอไซค์ครับ
Mark the location.
Nope, nope.
ไอ้สุดยอดไปเลยรอดเพีย
รอดชีวิตได้ไง
Nope, nope, nope.
Run.
พี่ไม่ได้ยิงใครเลย
ยา
โอเค
สี่แล้ว
เดี๋ยว
ตามพี่มา
เดี๋ยว พี่ดูมันตาจริงมั้ย
Thank you.
Oh my God.
พี่แบงค์
Nope, nope.
แกมีตัวยิงค้างอ่ะไปต่อยมันเองว่ะ
Thank you.
เป็ดกูแน่
ไปต่อยมันเอง
Watch out.
เนี่ยไปต่อยมัน
โอเค
ยกที่หนึ่งแตก ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ 500 บาททันที
We are number one.
ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
โมเมนต์สำคัญ
ถ้าพิมพ์พี่พิมพ์ แล้วส่งไป
แบงค์งูเขียวเป็นคนตลกไม่ใช่ตัวตลกมึงอย่าตีซีมาก M416 สกินลายโจ๊กเกอร์กูยิงคมสัตว์สัตว์แบบว่าไม่เคยพลาด พวกมึงพร้อมยังอายุเลดี้